Prepositioner Part สอง วันนี้นะคะ จะเป็นเรื่องของ om ค่ะ Om นะคะมีใช้ได้หลากหลายความหมายเลยทีเดียวค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ ถ้าเราใช้บอกตำแหน่งของเวลานะ มันจะใช้กับช่วงเวลาในอนาคตค่ะ เช่น Jeg skal gå om ti minutter ฉันจะต้องไปในอีก สิบ นาทีนี้แล้วนะคะ หรือ Min bror kommer om en uge พี่ชายของฉันจะมาในอีกหนึ่งสัปดาห์นะอ่ะหรือ Han kommer om lidt นะเขาเนี่ยจะมาในไม่ช้านี้แล้วนะคะ มันจะให้ความหมายว่าในในอีกนะ แล้วก็ใส่เวลานั้นๆลงไป Om อีกตัวที่ใช้กับช่วงเวลาเหมือนกัน มันจะให้ความหมายว่าแวะที่แปลว่าทุกๆนะ ยกตัวอย่างเช่น Hun spiller tennis om onsdagen นะคะ เธอเนี่ยเล่นเทนนิสทุกๆวันพุธเลยนะคะอ่ะวันพุธก็ไปถึงวันพุธก็ไปนะแบบนี้นะคะอ่ะหรือ Jeg går på sprogskole to gange om ugen นะคะ ฉันเนี่ยไปโรงเรียนสอนภาษาสองครั้งต่อสัปดาห์นะคะ ไปแบบนี้ทุกอาทิตย์เลยนะคะสองครั้งสองครั้งทุกสัปดาห์เลยนะอ่ะหรือ Han arbejder om natten นะคะเขาเนี่ยทำงานกลางคืนนะคะอ่ะก็คือทำงานตอนคืนตลอดเลยนะคะ เป็นประจำนะคะ Det er dejligt i Danmark om sommeren นะคะอากาศมันจะดีมากๆเลยนะคะในเดนมาร์กช่วงของซัมเมอร์นะคะ ทุกๆซัมเมอร์เลยนะอ่ะสำหรับ om ที่แปลว่าทุกๆตัวนี้นะคะคำนามที่อยู่ด้านหลังนะ มันจะต้องเป็นคำนามแบบ bestemt ค่ะ เพราะว่ามันเจาะจงเข้าไปใช่ไหมคะอ่ะ om dagen ทุกๆวันนะคะ om måneden นะ ทุกๆเดือนนะ om året นะ ทุกปีนะคะ มันมันให้ความหมายแบบเจาะจงไปแบบนี้ไงนะคะ ทุกๆทุกๆอย่างนี้ มันก็เลยจะต้องเป็นแบบอ่า bestemt form นะคะ om ที่ใช้บอกตำแหน่งของสถานที่กันบ้างค่ะนะ
ไปเรามาดู
มันจะให้ความหมายว่ารอบๆแถวๆนั้นใกล้ๆนะคะอ่ะยกตัวอย่างเช่น Jeg cykler rundt om Lyngby Sø i går aftes นะคะฉันเนี่ยไปขี่จักรยานรอบๆทะเลสาบของเมืองลุงบุยมาเมื่อวานเย็นนี้นะอ่ะหรือ Kiosken ligger lige om hjørnet นะคะอ่ะร้านขายของชำเนี่ยอยู่แถวๆใกล้ๆหัวมุมตรงนั้นนะคะอ่ะหรือ Lisa havde en guldkæde om halsen นะคะลิซ่าเนี่ยมีสร้อยทองอยู่รอบๆคอของเธอนะอ่ะก็จะให้ความหมายว่ารอบๆแถวๆนั้นนะคะไปค่ะมันจะให้ความหมายว่าเกี่ยวกับนะเรื่องของยกตัวอย่างเช่น
ตัวต่อ
Jeg har købt en bog om fisk ฉันเนี่ยไปซื้อหนังสือเกี่ยวกับปลามานะอ่ะหรือ Har du set film om แม่นาคนะคะ เธอได้ดูหนังเรื่องแม่นาคหรือยังนะคะอ่ะก็จะให้ความหมายว่าเกี่ยวกับนะคะเรื่องของอะไรอะไรเดี๋ยวเรามาดู om ที่จับคู่กับ verb ที่เราใช้กันบ่อยๆบ้างนะคะอ่ะตัวแรกเลยนะ at bede om นะหมายถึงการขอนะคะ ขอให้ใครทำอะไรสักอย่างนะ แบบสุภาพเลยนะ ยกตัวอย่างเช่น Jeg vil gerne bede om et glas vand นะคะ ฉันอยากจะขอน้ำสักแก้วหนึ่งนะคะ ตัวต่อไปนะคะ at fortælle om นะ การบอกการเล่านะคะ Bedstefar elsker at fortælle om sin barndom นะคะอ่าคุณปู่เนี่ยชอบเล่าเรื่องในวัยเด็กของเขานะ ต่อไปค่ะ at være i tvivl om นะคะ สงสัยไม่แน่ใจนะ เช่น Vi var i tvivl om hvad vej vi skulle เราเนี่ยไม่แน่ใจนะว่าเราจะไปทางไหนกันดีนะคะอ่า tvivl om ก็คือสงสัยไม่แน่ใจนะ Verb กับ om ก็ยังมีอีกเยอะแยะมากมายเลยค่ะนะ at snakke om นะเรากำลังพูดถึงเรื่องอะไรอะไรนะคะ at spørge om นะเรากำลังถามถึงอะไรอะไรนะหรือว่า at minde om นะเรากำลังหมายถึงเรื่องอะไรอะไรแบบนี้นะคะอ่ะแต่มีตัวหนึ่งนะคะที่น่าสนใจค่ะ at lade som om นะคะอ่ะหมายถึงแกล้งทำหรือว่าแสร้งทำนะยกตัวอย่างเช่น Leif lader altid som om han forstår hvad lægen siger นะคะไลท์เนี่ยทำเป็นเข้าใจสิ่งที่ครูพูดตลอดเลยนะคะแต่จริงๆแล้วคือเขาเขาไม่ได้เข้าใจแหละแต่ว่าทำเหมือนเออฉันรู้แล้วฉันรู้แล้วอะไรแบบนี้นะอ่ะหรือ hun lader som om hun er syg นะคะเธอแกล้งทำเป็นว่าเธอน่ะป่วยนะแต่จริงๆเธอก็ไม่ได้ป่วยนะอ่ะก็คือการแสร้งทำนะคะแสร้งทำ lade om นะมันจะมี verb บางคำนะคะที่จับคู่กับ om แล้วนะจะทำให้เกิดเป็นคำใหม่หรือว่าความหมายใหม่อ่าที่เขาเรียกว่าคำวลีนั่นเองนะคะมันจะไปคู่กันแบบนี้ตลอดเลยค่ะเนาะยกตัวอย่างเช่น at se sig om นะคะหมายถึงการได้เห็นอะไรรอบๆนะคะการได้เปิดโลกทัศน์ใหม่ๆนะยกตัวอย่างเช่น Jeg elsker at se mig om i København นะคะฉันเนี่ยชอบจังเลยที่ได้เห็นรอบๆเมืองของโคเปนเฮเกนนะคะหรือ Hun kan godt lide at se sig om i naturen ฉันเนี่ยชอบจริงๆที่ได้เห็นธรรมชาติแบบนี้นะคะอ่ะอาจจะไม่เคยเห็นมาก่อนอาจจะค้นพบสิ่งใหม่ๆนะคะอ่ะก็คือเกิดความชอบเกิดความประทับใจนะนะสังเกตตรง pronomen นิดนึงนะคะอ่า subject กับ object มันต้องไปด้วยกันนะคะถ้าอ่า subject เป็น jeg นะคะ object ก็ต้องเป็น mig ใช่ไหมคะอ่าถ้าเป็น du ก็ต้องเป็น dig นะหรือพวก tredje person นะคะ hun han den de det นะก็ต้องเป็น sig นะคะอ่าแบบนี้นะคะต้องไปด้วยกันแบบนี้นะคำต่อไปนะคะ at falde om นะมันจะหมายถึงล้มลงใช่ไหมคะเป็นลมหรือว่าฟุบลงไปเลยนะคะตัวอย่างเช่น Pludselig faldt Tina om på gaden นะคะทีน่าเนี่ยฟุบลงไปบนถนนทันทีทันใดเลยนะคะอ่ะหรือ Lægen sagde at han kunne falde om hvis han ikke var forsigtig นะคะอ่ะเขาเนี่ยสามารถที่จะเป็นลมลงไปได้นะคะถ้าเขาไม่ระมัดระวังนะ falde om นะคะเป็นลมนะคะคำต่อไปนะ at vende om นะคะหมายถึงย้อนกลับหันกลับนะคะอ่ะหรือว่า return นั่นเองนะคะยกตัวอย่างเช่น Vi vender om da vi havde gået fem kilometer นะเราเนี่ยเดินย้อนกลับมานะคะเมื่อเราเดินไปถึงห้ากิโลแล้วนะคะ De besluttede sig for at vende om นะพวกเขาเนี่ยตัดสินใจที่จะย้อนกลับมานะคะหรือว่าหันกลับมานะคะ vende om นะย้อนกลับหันกลับนะคะต่อไปนะคะ at synes om นะคะมันจะแปลว่าชอบนะนะถ้า synes อย่างเดียวมันจะแปลว่าคิดหรือว่านึกใช่ไหมคะนะพอมาเป็น synes om ก็จะให้อีกความหมายหนึ่งก็แปลว่าชอบนะคะยกตัวอย่างเช่น Jeg synes godt om jæner For hun er så sjov นะคะ ฉันเนี่ยชอบเจนนะ เพราะเธอเนี่ยเป็นคนตลกมากๆเลยนะอ่ะหรือ jeg synes ikke om at han gør det นะ ฉันไม่ชอบเลยที่เขาทำแบบนั้นนะคะอ่ะไม่ชอบก็ใส่ ikke เข้าไปก็ได้เหมือนกันนะคะอ่ะอีกสักตัวนะคะ at lave om นะ มันจะหมายถึงการเปลี่ยนแปลงนะคะ lave อย่างเดียวก็แปลว่าทำใช่ไหมการทำนะอ่ะพอเป็น lave om ก็คือการเปลี่ยนแปลงนะคะ เปลี่ยนเปลี่ยนความหมายไปเลยนะคะอ่ะยกตัวอย่างเช่น du kan ikke lave om på kendsgerningerne นะ คุณเนี่ยไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงข้อเท็จจริงได้หรอกนะอ่ะหรือ har du ikke lavet om i stuen นะ เธอเปลี่ยนแปลงอะไรในห้องเอ่อนั่งเล่นหรือเปล่าเนี่ยนะอ่ะอาจจะกลับเข้ามาแล้วรู้สึกว่ามีอะไรมันเปลี่ยนไปนะคะ อาจจะทาสีใหม่หรืออะไรแบบนี้นะคะอ่ะก็ lave om นะคะ การเปลี่ยนแปลงเรื่องของ om ก็ยังมีอีกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ตามเช่นเคยค่ะ เดี๋ยวกระต่ายจะทิ้งประโยคเพิ่มเติมนะคะ ไว้ให้ท้ายวิดีโอนะ ตามไปดูกันได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะกระต่ายขอคอมเมนต์เป็นเลขสองค่ะ วันนี้สำหรับเอ่อ preposition part สองวันนี้นะคะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างประโยคเพิ่มเติมกันนะคะ ฉันขอ iPad อันนั้นหน่อยค่ะ
Må jeg bede om iPad'en? Må jeg bede om iPad'en? Må jeg bede om iPad'en?
ขอฉันถามอะไรคุณหน่อยได้ไหมคะ
Må jeg spørge dig om noget? Må jeg spørge dig om noget? Må jeg spørge dig om noget?
ฉันไปโรงเรียนทุกวันศุกร์
Jeg går i skole om fredagen. Jeg går i skole om fredagen. Jeg går i skole om fredagen.
ฉันทำงานทุกวันเสาร์
Jeg arbejder om lørdagen. Jeg arbejder om lørdagen. Jeg arbejder om lø- lørdagen.
เราต้องคุยกันถึงเรื่องที่โรงเรียนกันหน่อย
Vi skal snakke om skolen. Vi skal snakke om skolen. Vi skal snakke om skolen.
เราต้องหาทางอื่น
Vi skal finde en omvej. Vi skal finde en omvej. Vi skal finde en omvej.
ฉันอยากทราบว่าจักรยานของฉันเสร็จหรือยัง
Jeg vil gerne høre, om min cykel er færdig. Jeg vil gerne høre, om min cykel er færdig. Jeg vil gerne høre, om min cykel er færdig.
แม่ถามฉันว่าจะไปซื้อของให้ได้ไหม
Min mor spurgte, om jeg vil handle ind. Min mor spurgte, om jeg vil handle ind. Min mor spurgte, om jeg vil handle ind.
เธอเป็นลมในร้านค้า
Hun faldt om i butikken. Hun faldt om i butikken. Hun faldt om i butikken.
ฉันอยากจะถามทางหน่อยค่ะ
Jeg vil gerne spørge om vej. Jeg vil gerne spørge om vej. Jeg vil gerne spørge om vej.
ฉันแกล้งทำเป็นตั้งใจฟัง
Jeg lader som om jeg hørte efter. Jeg lader som om jeg hører efter. Jeg lader som om jeg hører efter.
ฉันได้เรียนบางสิ่งใหม่ๆด้วยตัวเอง
Jeg har lært noget nyt om mig selv. Jeg har lært noget nyt om mig selv. Jeg har lært noget nyt om mig selv.
พวกเขาขึ้นเรือ
De gik ombord på båden. De gik ombord på båden. De, de gik ombord på båden.
ก็แล้วแต่คุณสิ
Det må du selv om. Det må du selv om. Det må du selv om.
เราจ่ายค่าประกันปีละครั้ง
Vi betaler forsikringen en gang om året. Vi betaler forsikringen en gang om året. Vi betaler forsikringen en gang om året.
พวกคุณได้เปลี่ยนอะไรในห้องครัวกันหรือเปล่า
Har I lavet om i køkkenet? Har I lavet om i køkkenet? Har I lavet om i køkkenet?
ฉันได้ซื้อหนังสือเกี่ยวกับภาษาเดนนิชมา
Jeg har købt en bog om dansk. Jeg har købt en bog om dansk. Jeg har købt en bog om dansk.
พวกเราตกลงกันว่าจะจัดงานเลี้ยงที่โรงเรียน
Vi blev enige om at lave en fest på skolen. Vi blev enige om at lave en fest på skolen. Vi blev enige om at lave en fest på skolen.
หนังสือเล่มนี้เกี่ยวกับวิธีการถ่ายรูป
Bogen handler om, hvordan man fotografer. Bogen handler om, hvordan man fotografer. Bogen handler om, hvordan man fotografer.